เจ้าเจ้ามีผัวบ่
ไว้กับพวกสภาพแม่ไผเดียวไผเป็นเมีย
ผมมีผู้ขึ้นจากได้แล้วบ่
คืนมันจะบ่ได้ที่แตกกับเขาหรอก
ไอ้ที่แกขายเนี่ยมีหอยอะไรบ้างสาธยายให้ฟังจังหน่อย
มีหอยแมงภู่มีหอยนางรมมีหอยโขงหอยขมมีหอยแครงหอยคาง
ไอ้หอยแมงภู่หอยโขงหอยขมก็พอจะรู้จัก ไอ้หอยคางเนี่ยมันตัวมันเป็นยังไงวะ
ไม่เชื่อแกลองไปถามแฟนเพลงของแกเลยว่าเคยเห็นไหมเคยเห็นหอยคางไหมจ๊ะ เห็นไหม
เดี๋ยวฉันอยากรู้หอยคางแกมันเป็นยังไง หอยคางของแกตัวมันเป็นยังไงฮะหอยคางของแกตัวมันเป็นยังไง
มันก็เป็นตัวใหญ่ๆมีขนไรๆบางๆ
ปาด แล้วเวลาเองกินหอยคางนี่ขนมันจะไม่ทิ่มปากนี่
ถ้าแกกลัวมีขนใช่ไหม
อืม
เอางี้ดิแกก็ไปซื้อแหนบมาถอนขนมันออกก่อน
โอ้
มึงว่าเพลงนี่ใครเป็นคนร้องเนี่ย
เพลงไหน
กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆไม่ใช่
สายใหญ่ร้อง ใครร้อง
กูร้องอยู่นี่
กินแต่เบียร์แต่เหล้าไผสิมามักเจ้า ข้อยกินเหล้าเพื่อให้เมาบ่ได้กินให้ไผมามักไผสิมักบ่มักข้อยก็บ่ได้สะออนขอแต่มีบ่อนอน มีเงินใช้มีเรือนอยู่ส่ำนี้มันก็มีความสุขแล้วบ่ต้องไปสะออนไผดอกให้มันยุ่งมันยากหลาย